ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับสวัสดีมือใหม่ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเล็กบอนไซบอนไซมือใหม่นะครับ นี้ก็ มา ทำคลิปอัพคลิปอ่าต้นโพ ข้างทางนะฮะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ยังไม่มีไม้จบเล่นกันกำลัง เตรียม เตรียมวัสดุเตรียม อ่าไม้เริ่มต้นไม้โครงสร้างเหมือนกันกับผมนะครับเริ่มเก็บเริ่มสะสมนะครับ อันนี้ผมก็ จะมาโชว์ให้ชมต้นโพจากข้างทาง ก็เห็นใน ใน Facebook หลายๆท่านนะครับเห็น โพสต์โพสต์เอ่อคอมเมนต์คือโพสต์โพสต์ว่าไปเจอต้นต้นโพข้างทางนะครับลักษณะที่ถูกใจนะครับ อ่าแล้วเก็บมาไม่รู้จะรอดไม่รอดนะอันนี้เป็นเครื่องการันตีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับอันนี้ผมทำอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ พอดีไปส่งไปส่งงานลูกค้านะครับส่งงานลูกค้าแล้วก็ไปเจอ เจอตอนเที่ยงนะครับแล้วก็กลับมาชำไว้ตอนเย็น ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่นะครับอันนี้ก็คือเอามาให้ชมเลยนะครับเป็นตัวอย่าง เมื่อเรา ชำเสร็จ อ่ากิ่งไอ้รากเดินดีแล้วนะครับใบออกมาเป็นใบแก่ทั้งหมดแล้วก็ฟูเต็มที่แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนกระถางไปจัดลงกระถางจริงนะทำเป็นบอนไซจิ๋วๆได้เลยนะครับอันนี้ผมก็ได้มามีโขดที่ สวยงามนะครับเป็นโยงๆนิดนึงนะครับรากโยงนะครับข้างล่าง เนี่ยครับถ้าเจอก็เก็บมาเลยนะครับสำหรับต้นโพคนที่ชอบต้นโพนะครับ ต้นนี้ก็เรียบร้อยอันนี้ก็ เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็ มาพร้อมกันเลยนะครับอายุเท่ากันเลยเกิดอยู่ข้างกัน นะครับ เป็นมาทำบอนไซจิ๋วๆได้แบบง่ายๆเลยนะครับ นี่ก็แนะนำนะครับต้นโพ เดี๋ยวภายภาคหน้าเติบโตยังไงผมก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีอีกรากหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อึ๊บ เนี่ยครับอันนี้ก็ต้นโพนะครับ ต้นโพที่เก็บมาเช่นกันนะครับ เก็บมาเช่นกันนะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็เก็บมาเช่นกัน ก็มาชำไว้ อ่าหลักการง่ายๆนะครับที่จะให้ต้นต้นต้นโพติดง่ายๆนะครับ ก็แชร์ประสบการณ์ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเมื่อท่านได้ต้นไม้มานะครับ ก็คือให้ริดใบออกให้หมดนะครับ เห็นเพื่อนๆผมที่ รู้จักกันอยู่แถวบ้านนี้นะครับ เก็บมาก็คือไม่กล้าตัดนะครับ กลัวเขาตายนะครับ ถ้าก็มาชำเลยนะครับ เป็นใบ อ่า สี่วันห้าวันแรกเขาก็ยังสดชื่นดีอยู่นะครับ ถ้าเราเก็บใบไว้นะครับ พอหลังจากนั้นก็คือเขาคายน้ำมากเกินไปแล้วเขาจะ อ่า ยอดเขาจะดำนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นอาการดำแล้วก็จะแห้งลงมา ไม่ใช่แห้งนะครับ จะเน่าลงมานะฮะ อาการก็คือรีดใบออกให้หมดไม่ต้องเสียดายนะครับ ท่านได้มานะครับ ให้ทำแบบที่ผมทำอย่างนี้ครับ ตัดเลยนะครับ ผมไม่ได้ริดใบนะครับ แต่ผมเล่นแบบตัดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ให้เหลือใบสักใบเลยนะครับ อันนี้ผมรับประกันติดแน่นอนนะครับ โพทุกต้นที่นี้ที่นี่นะครับ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ตอนนะครับ ชำอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมไหนๆก็มาทำคลิป บอนไซต้นโพแล้ว ผมก็จะพาเข้าไปชม พาเดินดูต้นโพที่ผมทำไว้เป็นต้นโพ เก็บมา ชำนะครับ จะพาเดินดูเลยในบางส่วนนะครับ ส่วน ที่ว่าอยู่ ข้างหลังเนี่ยก็จะยังไม่พาชมนะครับ เอาไว้ให้ชมทีหลัง อันนี้ก็เป็นโพจิ๋วเหมือนกันนะครับ เพาะเมล็ด อันนี้ผมเก็บเมล็ดมาแล้วก็ โปรยๆไว้ในกระถางนะครับ ก็คือนานนะครับ ไม่ใช่อาทิตย์หนึ่งเหมือนมะขามนะครับ ที่จะแตกยอดไอแตกเมล็ดออกมานะครับ ตัวนี้ใช้เวลานานมากเลยนะครับ ต้นโพก็คือจนลืมครับ บางครั้งก็ถอนทิ้งไปนะครับ แต่พอส่วนที่เหลือๆขึ้นมาเราสังเกตดูดีๆ มันเป็นต้นโพนะฮะก็คือถอนทิ้งไปเยอะแล้วนะครับ ข้อดีของ ของอ่าโพเพาะเมล็ดนะครับ คือโคนเขาจะอวบนะครับ เพื่อนสังเกตเลยนะครับ โพที่เกิดจากเมล็ดโคนเขาจะใหญ่นะครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับ บอนไซมือใหม่ทุกท่านนะครับ จะได้มีชาวบอนไซเข้ามา เล่นบอนไซกันเยอะๆนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อให้เปลืองมากมายนะครับ ก็คือ เราก็โพไซไกสามารถเก็บจากข้างทางได้นะครับ นี้ก็พามาชมเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นแรง ผลักดันกำลังใจให้กันและกันนะครับสำหรับมือใหม่ด้วยกัน คือเคยผ่านจุดที่ว่า ยังไม่มีเพิ่งจะมี สองสาม ต้นแล้วก็นำมาเลี้ยง นะฮะเราไม่ต้องไปดูถึงไม้จบต้นใหญ่ นะครับ ว่าเราจะสร้างได้ไหม เราเริ่มจากจิ๋วๆก่อนนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนนะครับ อ่าทั้งนั้นทั้งนี้แล้ววันนี้ก็ได้พามาชมแล้วต้นโพเดี๋ยวผมก็จะพาไปเดินดูส่วนที่เหลือนะครับ นะครับ ส่วนโพต้นนี้ก็คลิปก่อนเพื่อนๆก็จะได้เห็นแล้วว่า โพต้นนี้ผมได้ทำการเกาะหินไว้นะครับ ในกระถางดำนะครับ แล้วทีนี้ คือวางอยู่ที่ปูนนะครับ ผมเห็นรากเขาออกมานะครับ แล้วทีนี้ อ่าเขาก็ชะงักไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็โตได้เต็มที่แล้วนะครับ ผมก็เลยทำการคว่ำกระถางดำลง เอามาใส่กระถางนี้เลยนะครับ เพราะว่าดินจะได้เยอะกว่าเดิม ดูนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ ใบเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ ผมเห็นรากตรงนี้ก็คือแตกเต็มแล้วนะครับ น่าจะเกาะหินประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ โพเกาะหินนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ กำลังสวยเลยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นโพที่เก็บมาเหมือนกันนะครับ เก็บมาตอนไปรับของที่ ที เอ็น ที นะครับ ก็เลยขอเขาซะ เขาก็เลยว่าเอาไปเลย ผมก็มาทำการชำไว้นะครับ แป๊บเดียวก็ติด ส่วนต้นนี้ก็เก็บจากข้างทางเช่นกันนะครับ อันนี้ผมทำการเกาะหินไว้อยู่นะครับ ก็รอติดตามชมกันนะครับต้นนี้ ดูท่าจะสวยอยู่นะครับ ทำการเกาะหินไว้ เป็นหินหินรูนะครับ สั่งมานะครับ หินตัวนี้ก็ละยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ผมก็จะสร้างเป็นทรงต้นนะครับ ทรงต้นเอี้ยวจิ๋วๆ ต้นนี้ก็เก็บมาจากถังขยะที่แยกมาจากต้นแม่นะครับ ที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ ส่วนส่วนต้นนี้นะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นแม่นะครับ ต้นแม่ที่เคยได้รีวิวไว้เรื่อยๆนะครับ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ตอนนี้กิ่งครบหมดแล้วนะครับ เขาให้รายละเอียดกิ่งมา อ่า กิ่งซ้ายขวาหลัง อะไรครบหมดเลยนะฮะ รอแค่เขาเจริญเติบโตเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมอีกทีนะครับ ตัวนี้ สวยมากเลยครับ อันนี้ก็เก็บมาจากข้างเสาไฟนะครับ ตัวนี้ เป็นไงครับ ให้รายละเอียดกิ่งสวยเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตก่อนนะครับ ต้นนี้จะสวยเลยทีเดียวครับ เพราะว่ารากรอบด้วยนะครับต้นนี้ ผมคุยมาดูหลายรอบแล้ว เปลี่ยนไปสามกระถางแล้วนะครับ เป็นคนอย่างนี้นะครับ พอพอเอามาลงปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนลงลงแล้วก็เปลี่ยน แต่แต่แต่ทำได้เป็นบางชนิดนะครับ ก็คือโพไซไกนี่เราสามารถเปลี่ยนใจได้นะครับ แต่ต้นไม้อื่นไม่ผมไม่แนะนำนะครับ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งริดใบไปนะครับที่จริงก็สวยกว่านี้อยู่นะครับ นี่ก็เป็นตัวเกาะหินนะครับสำหรับโพนะครับ ไอเกาะไม้นะครับ ขอโทษที นะครับ จับหยิบมาสร้างงานได้ โดยไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ ดูนะครับ ยังมีเยอะนะครับโพเดี๋ยวผมจะมาทยอย รีวิวให้ชมนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็โพนะครับ เนี่ยครับ ก็คือเขางามเกินนะครับ ใบก็เลยออกเป็นสีแบบ สีเข้มๆนะครับ แต่ต้นยังอ่อนเคี้ยวอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับเสน่ห์ของต้นโพนะครับ กลุ่มด้านนอกนั้นก็จะเป็นทรงต้นที่ผมสร้างไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น ห้องครัวนะครับ ที่ผมไปแย่ง แม่บ้านมาทำเป็นเรือนเพาะชำนะครับ อันนี้ก็กิ่งนะครับ เป็นแค่กิ่งนะครับ กิ่งคือกิ่งที่เขาหักลงมาครับ เราไปตัดเอามาทำแล้วก็ติดนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็โพล้วนนะครับ ทำเป็นราง เป้าหมายก็อยากจะทำแบบ เป็นกระถางอยู่ตรงนี้นะครับ เป้าหมายคือจะทำเป็นกระถางตรงนี้ แล้วทำยกลอยพื้นขึ้นมาแล้วทำเอียงนะครับ อันนี้ก็รอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวจะมาอัพให้ดู เมื่อที่เมื่อตอนที่ทำเสร็จนะครับ คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกท่านนะครับ ก็คงจะจบไว้ที่ มะขามมา รางนะครับ เหมือนป่ารากเดียวนะครับ จะทำเป็นสวน สวนป่าต้นโพซึ่งยังไม่เห็นมีใครทำนะครับ ผมก็จะทำ เป็นสวน ป่าแบบ ยาวๆ จะทำเอียงๆขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โพโพเป็นโพเพาะเมล็ดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น กิ่งที่ผมคัดออกมานะครับ เวลาเราริดใบ คัดออกมาแล้วก็เอามาชำก็ติดนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ นำมาให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวที่เหลือไว้ ชมกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะไม่มีอะไรให้ชมอีก โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เพื่อนๆที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ สวัสดีครับ